สวัสดีเพื่อนพี่วันอาทิตย์นะครับ ผมส้มจี๊ดเก้าธันวาครับ วันนี้ก็ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับ วันนี้เราก็ปั่นเรื่อยๆนะเรื่อยๆตอนนี้เราปั่นอยู่เส้นถนนเซาเทิร์นนะครับ ภาพอาจจะสั่นนะครับเพราะว่ามือสั่นนะครับหนาว <laughs> เมื่อกี้ได้กินขนมครกมาแล้วนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ได้กินขนมครกไปเลยนะ <laughs> วันนี้จักรยานจอดพักนะครับจักรยานจอดพักเรามีเวลานะครับ สงสัยหน้ากล้องนี่น้ำน่าจะโดนจับอยู่ที่เลนส์นะครับเดี๋ยวดูนักปั่น จะอาจจะตามหลังนะเพราะว่าภาพจะได้ไม่ย้อนแสงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ถนนเส้นเซาเทิร์นนะครับ ระยะทางตรงยาวหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตรนะครับถึงจังหวัดกระบี่ครับ วันนี้ก็เราก็มาแล้วน้องจูก็มาครับนี่ครับ น้องเจี๊ยบนะครับ อันนี้ น้องหนึ่งนะครับ นัดสายเสมอครับ ช่างหมูนี่ลำสุดท้ายนะครับช่างหมูครับ อ๋อเย็น เราไปเรื่อยๆครับ นี่อากาศดีครับ อากาศดีก็คือเย็นทุกวันนะครับชั่วโมงนี้ เดี๋ยวมาย้อนแสงเนี่ยดูด้าน ด้านหน้าดีกว่าดูด้านหน้านะครับ เพราะตอนนี้พระอาทิตย์มันอยู่ซ้ายเรานะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าครับ อ๋อ ตอนนี้ความเร็วที่ เดี๋ยววัดวัดช่างหมูนะครับ ความเร็วที่สี่สิบครับ พี่บอกว่าเชียงใหม่ฝนตกนะครับเชียงใหม่ฝนตกสุราษฎร์นี่อากาศเย็นมากนะครับขอบคุณพี่ที่อยู่เชียงใหม่ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สุราษฎร์นี่แดดออกแล้วครับอากาศเย็นมากเนี่ยเห็นนะกล้องสั่น <laughs> เฮ้ยเย็น ก็ขอบคุณพี่หน่งเลยครับ ก็ติดตามรับชมเพจนะก็ขอบคุณมากๆนะครับ ถ้ามาสุราษฎร์ก็เอาจักรยานมาด้วยนะครับพี่มาปั่นกับกลุ่มขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ได้นะครับยินดีต้อนรับนะครับ พี่มาเที่ยวสุราษฎร์เมื่อไหร่ก็ทักมาได้เลยนะครับ เรายินดีต้อนรับครับ นะครับถ้าผมถ่ายอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นนะครับแต่ถ้าเกิด ถ่าย อีกทางนึงอ่ะมันจะย้อนแสงครับเพราะพระอาทิตย์มันอยู่ด้านซ้ายครับ เราก็จะปั่นชิดซ้ายเงี้ยนอกจากเจอไม้เราก็จะขึ้นมาเลนสองนิดนึงนะครับ ช่างหมูนี่อยู่ลำสุดท้ายนะครับช่างหมู เอส แอล เจ็ด นะครับเนี่ย ตัวแรงครับตัวแรงครับ วันนี้ภาพจะสั่นเยอะหน่อยนะครับเนื่องด้วยมือสั่นนะครับหนาวจริงครับ ไม่ได้เอาไลท์ยูมานะครับ ขี้เกียจประกอบครับ ความเร็วนิ่งๆครับนิ่งๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ไม้ซ้าย ไม้ซ้าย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  ไม้ซ้าย ไม่ได้ถ่ายทอดสดอย่างเดียวนะคอยดู ดูแลความปลอดภัยให้นักปั่นด้วยนะครับ ตาผมจะมองไปหน้าตลอดนะครับไม่ได้มองในกล้องนะไม่ได้มองในเฟรมเลยนะทุกครั้งนะครับ ไม่ก็ได้มองครับ เวลาเห็นอะไรก็จะตะโกนบอกนักปั่นนะครับนักปั่นจะได้ปลอดภัยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ การถ่ายทอดสดนะครับการปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะ เดี๋ยวนี้ช่วงบ่ายอาจจะมีอะไรอะไรให้ชมนะครับดีๆนะครับช่วงบ่ายนะแต่ยังไม่บอกนะยังไม่บอกนะ <laughs> เดี๋ยวช่วงบ่ายได้เจอแน่นอนนะครับ อากาศเย็นๆจากนี่ถึงสุราษฎร์ธานียี่สิบหกกิโลเมตร ถึงจังหวัดกระบี่หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากิโลนะครับ เนี่ยมันย้อนแสงอะครับ ช่างหมูอยู่ลำสุดท้ายอะ ย้อนแสง ย้อนแสงที่อยู่ด้านหน้าเลย สวัสดีวันอาทิตย์ครับ อ่า มันหนาวจริงครับหนาวมาก ถ้าไม่ใส่เสื้อกันหนาวมานี่เรียบร้อยแล้วบอกแล้วสภาพอย่างนี้ครับ จะดูด้านหน้าไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันย้อนแสงครับ ถ้าตรงไหนมีต้นไม้มันก็จะไม่ย้อนครับเพราะต้นไม้มันบังแดดอยู่นะครับ ก็แจ้งคุณรุ่นพี่ไว้นะครับกิจกรรมนะครับกิจกรรมส้มจี๊ดชวนปั่นนะครับ ปั่นสู่ฝันนะครับ พิชิตเขาท่าเพชรนะครับ ผมก็จะแจ้งเร็วๆนี้นะครับเร็วๆนี้นะครับ เราได้สนุกสนานกันแน่นอนนะครับสนุกสนานเหมือนเดิมนะครับ ปั่นสู่ฝันนะครับพิชิตเขาท่าเพชรนะครับสุราษฎร์ธานีครับ ซีซั่นสองนะครับ ซีซั่นแรกนี่เป็นสกายฮิลนะครับ ก็เพื่อนๆพี่สามารถมาปั่นได้หมดแล้วเรายินดีต้อนรับนะครับเรายินดีต้อนรับนะครับ และส่วนระยะทางหรืออะไรนี่เดี๋ยวผมจะไปวัดให้ก่อนนะครับ ว่ากี่กิโลเมตรนะจะไปติดป้ายให้หมดนะครับ มีป้ายบอกระยะทางนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ สนุกแน่นะครับ เราเน้นสนุกสนานนะครับ ก็พี่ๆทุกทีมก็สามารถมาปั่นได้หมดนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็มาปั่นได้นะครับ รอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบนะครับไม่มีแก้ตัวนะครับจบแล้วจบเลยนะครับ ที่หนึ่งก็คือที่หนึ่งนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นวันแรกที่ภาพสั่นตลอดนะครับเนี่ย เนี่ยสั่น ตลอดมือมันสั่นครับ <laughs> เฮ้ยไม่ไหว ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่สี่สิบสามนะครับ วันนี้พี่อาร์ตก็มานะพี่มาพี่อาร์ตร้านสเต็กนะครับ พี่สรพจน์ไม่ได้มานะวันนี้ไม่รู้พี่สรพจน์ไปไหนนะครับ วันนี้ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็ขาดไปประมาณ ประมาณสิบกว่าท่านนะครับวันนี้นะ แล้วก็น้องๆ Fisherman Friend นะครับน้องๆ Fisherman Friend เดี๋ยวไปซ้อมนะครับซ้อมนะครับ ออกซ้อมตอนร้อนๆนะครับ เราก็ปั่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สบายๆเนาะ อากาศเย็นๆหนาวๆ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเพราะมันหนาวครับ อย่าลืมนะครับกิจกรรมนะครับ ส้มจี๊ดชวนปั่นครับ ปั่นสู่ฝันนะครับพิชิตเขาท่าเพชรนะครับเราได้พบกันแน่นอนนะครับ สนุกสนานเช่นเดิมนะครับ โหดมันฮานะครับเราเน้นโหดมันฮานะครับ รอบเดียวจบ คนเลยพี่ก็ซ้อมไม่ได้เลยนะครับเรายินดีต้อนรับทุกทีมนะครับว่าจะอยู่ทีมไหนไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับมาได้ครับมาได้ครับระยะทางไม่เกินสองกิโลเมตรครับรอบเดียวจบ <laughs>
สบายดีเด้อ ไปเลยค่ะเดี๋ยวรอข้างหลังเอง ดูดีไม่รอรอข้างหลังเอง
อากาศเย็นนะครับ พวกพี่ถามว่า สุราษฎร์ นักปั่นสุราษฎร์มีปั่นวันไหนนะครับผมจะแจ้งนะครับหลักๆเลยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับก็ปตทตาปานนะครับ ระยะทางหนึ่งรอบ สามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ ส่วนวันเสาร์นี่จะเป็นปตทเคียนซานะครับ วันเสาร์สดใสนะครับ ระยะทางก็เจ็ดสิบกิโลเมตรครับ ส่วนวันอาทิตย์นี่ก็เป็นปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับ ระยะทางนี่ ผมจะไปสำรวจก่อนครับว่าจะไปไหนครับเราจะคุยแล้วก็ตกลงกันนะครับ ก็มีปั่นครบเจ็ดวันนะครับ แต่ส่วนมากคือวันจันทร์น่ะน้องๆจะหยุดปั่นมากแล้วก็มีปั่นด้วยนะครับแต่ก็จะเน้นดูที่ปตทตาปานเหมือนเดิมนะครับคือเป็น signature นะครับ ถนนสายจักรยานสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็คือปตท.ตาปานนะครับผ่านหน้าเซ็นทรัลนะครับกับรถที่สะพานหัวเตยนะครับ สามสิบห้ากิโลเมตรนะครับ นี่คือถนนสายจักรยานนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ รอบแรกปั่นจบหกโมงสี่สิบนาทีนะครับ ที่เราปั่นอยู่เนี่ยเป็นถนนสี่เลนนะครับดู นะ มันกว้างครับถนนมันกว้างแล้วปั่นปลอดภัยแล้ว โอ้ภาพสั่นน่าเบื่อจังเลยวันนี้ มือมันสั่นครับ อยู่หลังอยู่หลัง ไปเลยไม่เป็นไรหรอก ไม้ซ้ายไม้ซ้าย เงียบนะเงียบไม่ใช่อะไรหนาวเนาะ พยายามทำมือให้นิ่งเนี่ยแล้วมันก็ทำไม่ได้แล้วมันสั่นแล้ว ไวเลสมันต้านลมเลยครับ ซ้ายมอไซค์ย้อน ซ้ายมอไซค์ย้อน มอไซค์ย้อนครับ อ่าแต่เขาย้อนแต่เขาวิ่งช้าเงี้ยดีครับมีย้อนแล้ววิ่งเร็ววิ่งเป็นร้อยอ่ะ อย่างนั้นน่ากลัว อ้าว ออยมาแล้วอยู่หลังอ่ะ โอ้ยหนาว ใส่ต่อไปใส่ซื้อเกินฝนครับ กันลมกันลม <laughs> ตอนนี้น้องจูกงตาก็ลากอยู่นะครับความเร็วนี่ลำหลังนี่สี่สิบนะครับ ลำหลังนี่อยู่สี่สิบนะครับ ลากไปเรื่อยๆครับนิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆยาวๆไปครับยาวๆไปครับยาวอย่างเดียวนะ ตะคริวกินมือนะเนี่ย ตกหลุมนะครับตกหลุม ตึ้ง เรารู้หมดแล้วว่าแถวนี้ว่าตรงไหนมีหลุมนะครับ คือเราปั่นทุกวันนะครับ ตอนนี้ขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ก็แข็งแรงหมดแล้วนะ ความเร็วสามสิบห้าลบนี่ไม่มีแล้วครับสามสิบห้าลบหมายถึงลบออกแล้วมีพี่ถามเอ๊ะ มันลบยังไง คือผมเขียนว่าสามสิบห้าลบก็คือลบออกนะครับ <laughs> เราเปลี่ยนใหม่ครับเราเปลี่ยนใหม่นะสามสิบห้าลบนี่คือคำว่าลบนี่คือลบออกนะครับลบออกนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นสามสิบแปดแล้วครับสามสิบแปดแล้ว ตอนนี้ก็คือสี่สิบ สี่สิบลบนะครับสี่สิบลบ สวัสดีพี่ ณัฐพลนะครับ เช้าเช้าอากาศสดใสครับอากาศสดใสนะครับ ปั่นวันอาทิตย์พาเพลินครับ แต่ผมถ่ายทอดสดอยู่หนาวนะมือสั่นเลยนะครับ ระวังรถสิบล้อนะ ล้อค้างบนถนน ระวังสิบล้อนะระวังสิบล้อนะมันไม่ไปไหนมันจอดอยู่ที่ สิบล้อมันจอดค้างบนถนนนะครับ ระวังสิบล้อนะสิบล้อมันจอดอยู่กับที่นะ ระวังสิบล้อมันจอดอยู่กับที่ระวังระวัง รถพ่วงรถพ่วง แซงไปเลย แซงเลยแซงเลย อ๋อมันจอดดำไม้ครับมันจอดดำไม้ ไม่ต้องกลัวนะเพราะข้างหลังเรามีรถยนต์ปิดท้ายอยู่นะครับเรามีรถยนต์ปิดท้ายเป็นรถ service นะเพราะน้ำกันนะครับ เราปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ โอ้ยหนาว พี่บอกว่า อยากปั่นด้วยครับก็ยินดีต้อนรับครับยินดีต้อนรับนะครับพี่ณัฐพลครับมาปั่นได้ครับเรามาสุราษฎร์นะครับ พกจักรยานมานะครับเรายินดีต้อนรับนะครับเราปั่นด้วยกันไม่ทิ้งกันนะไม่ต้องกลัวนะครับ พี่ๆก็จะได้มาปั่นกับขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับแล้วก็ ฟิชเชอร์แมนเฟรนสุราษฎร์แล้วก็น้องน้ำแข็งนะครับนักปั่นทีมชาติไทยนะครับ นี่คือขุนพลนักปั่นสุราษฎร์ครับ ทุกทีมนะครับเราก็มาอยู่รวมกันนะครับมาปั่นด้วยกันนะครับ เป็น signature ของนักปั่นสุราษฎร์ธานีนะครับ กิจกรรมก็มีหลากหลายนะครับกิจกรรมก็มีหลากหลายผมก็จัดกิจกรรมบ่อยๆนะเพื่อให้กลุ่มนักปั่นได้ปั่นออกกำลังกายนะครับ ปั่นสนุกสนุกนะครับกิจกรรมต่อไปนะก็คือ ปั่นสู่ฝันพิชิตเขาท่าเพชรนะครับ กิจกรรมต่อไปนะครับตอนนี้ให้นักปั่นซ้อมสักสองอาทิตย์ก่อนนะครับแล้วมาเจอกันนะครับ ใส่กันอย่างเดียวนะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรเข้าเส้นนะครับหนึ่งกิโลเมตรเข้าเส้นนะครับ ตอนนี้นักปั่นก็เริ่มตั้งความเร็วนะครับความเร็วขึ้นไปที่สี่สิบสองแล้วนะครับ ตอนนี้เราปั่นอยู่เส้นถนนเซาเทิร์นนะครับถนนเซาเทิร์น ถนนเซาเทิร์นไปกระบี่นะครับ ดูด้านหน้านะครับเพราะว่า ไม่ย้อนแสงนะครับ เหลืออีกแปดร้อยเมตรเข้าเส้นนะครับแปดร้อยเมตรเข้าเส้นนะครับ แปดร้อยเมตรเราจะเข้าเส้นนะครับ ตอนนี้ก็ถนนโล่งนะครับถนนโล่ง รถไม่มีเพราะว่าวันอาทิตย์นะครับรถไม่มีนะครับ ความเร็วตั้งอยู่ที่สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้า ต้องพากมันพากเรือแล้วครับเพราะมันหนาวครับ เนี่ยถ้าถ่ายเงี้ยมันก็จะสั่นน้อยเพราะว่า เราสามารถบังคับให้มันไม่ต้านลมครับ ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบหกนะครับสี่สิบหก เอาแล้วครับ มาแล้วครับ น้องหนึ่งครับน้องหนึ่งครับ น้องหนึ่งตั้งความเร็วมาแล้วนะครับ น้องยิงยิงมาที่ความเร็วสี่สิบหกนะครับ น้องหนึ่งมาเป็นห้าสิบนะครับห้าสิบ ไป ใส่เข้าไปครับใส่กันอย่างเดียว ความเร็วที่ห้าสิบแช่นะครับ ข้างหลังรถว่างนะครับข้างหลังรถว่างแล้ว ห้าสิบแช่นะครับ มาแล้วครับ เอาช่างหมูก็มานะครับช่างหมูมาซ้ายนะครับโอ้ตรงเลงเข้าตาผมอีกเรียบร้อยเลย ช่างหมูมาซ้ายนะครับ ช่างหมูมาแล้วครับ ช่างหมูมาแล้วครับช่างหมูเข้าเส้นที่ความเร็ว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  ห้าสิบเอ็ดนะครับช่างหมูเข้าเส้นคนแรกนะครับวันนี้นะครับช่างหมู ที เค บี นะครับ ช่างหมู ที เค บี นะครับช่างหมู เอส แอล เจ็ด นะครับนี่ครับเข้าเส้นคนแรกนะครับความเร็วห้าสิบเอ็ดนะครับเนี่ย ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่นะครับเข้ามาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดนะครับ การปั่นจักรยานของขุนพลนักปั่นสุราษฎร์นะครับปั่นวันอาทิตย์พาเพลินนะครับแล้วพบกับผมใหม่นะครับส้มจี๊ดเก้าธันวานะครับในปั่นทุกที่ที่มีทางครับขอบคุณครับ